สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะ มาอัปเดตผลการแข่งขันฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาล 2023-2024 ในนัดที่ 6 กันนะคะ เมื่อคืนวันพุธที่ 13 ธันวาคม 2566 ผลปรากฏว่าเซเวนาสเวดาค่ะเปิดบ้านแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้ไป 2-3 ไลป์ซิกชนะยังบอย 2-1 ขณะที่ FC ปอร์โตเปิดบ้านชนะชัคตาโดเนต 5-3 รอยัลแอนต์เวิร์ปเฉือนชนะบาร์เซโลนา 3-2 นิวคาสเซิลยูไนเต็ดแพ้คาบ้านต่อเอซีมิลาน 1-2 ดอร์ทมุนด์กับปารีสแซงต์แชร์แมงเสมอกัน 1-1 เซลติกเฉือนเฟเยนูร์ดไป 2-1 และแอตเลติโกมาดริดค่ะชนะลาซิโอไปได้ 2-0 ไปดูกันที่สถานการณ์ตารางคะแนนและทีมที่เข้ารอบนะคะ กลุ่ม E ค่ะแอตเลติโกมาดริดเป็นอันดับที่ 1 ของกลุ่มนะคะมี 14 แต้ม ส่วนลาซิโออันดับที่ 2 มี 10 แต้มทำให้แอตเลติโกมาดริดกับลาซิโอผ่านเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้าย ขณะที่เฟเยนูร์ดอันดับที่ 3 มี 6 แต้ม ไปเล่นในยูโรปาลีกและเซลติกอันดับที่ 4 4 แต้มตกรอบ ไปดูสถานการณ์ในกลุ่ม F นะคะบูรุเซียดอร์ทมุนด์อันดับที่ 1 มี 11 แต้ม ส่วนปารีสแซงต์แชร์แมงกับเอซีมิลานอันดับ 2 และ 3 มี 8 แต้มเท่ากัน Head to Head ปารีสแซงต์แชร์แมงนั้นดีกว่าค่ะ ทำให้ในกลุ่มนี้บูรุเซียดอร์ทมุนด์กับปารีสแซงต์แชร์แมงกอดคอกันเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้าย ขณะที่เอซีมิลานได้ไปเล่นในยูโรปาลีกนะคะ และนิวคาสเซิลยูไนเต็ดซึ่งมีอยู่ 5 แต้มตกรอบไปอย่างน่าเสียดาย สถานการณ์ในกลุ่ม G ค่ะแมนเชสเตอร์ซิตี้มี 18 แต้ม อันดับที่ 1 ของกลุ่มนะคะ และไลป์ซิกอันดับที่ 2 มี 12 แต้ม ผ่านเข้ารอบไปเล่นในรอบ 16 ทีมต่อไปค่ะสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและไลป์ซิกนะคะ ขณะที่อันดับที่ 3 อย่างยังบอยส์นะคะมี 4 แต้ม ได้ไปเล่นในยูโรปาลีกต่อไป ส่วนเซเวนาสเวดาอันดับที่ 4 มีเพียง 1 แต้มตกรอบค่ะ และปิดท้ายกันที่กลุ่ม H นะคะบาร์เซโลนาอันดับที่ 1 ของกลุ่มมี 12 แต้ม อันดับที่ 2 FC ปอร์โตมี 12 แต้มเท่ากัน ทำให้ทั้ง 2 ทีมนี้สามารถผ่านเข้าไปเล่นในรอบ 16 ทีมต่อไป ขณะที่ชัคตาโดเนตค่ะ อันดับที่ 3 มี 9 แต้มไปเล่นในรอบเพลย์ออฟยูโรปาลีกนะคะ และรอยัลแอนต์เวิร์ปอันดับที่ 4 มี 3 แต้มตกรอบค่ะ ทั้งนี้การจับสลากรอบน็อกเอาท์จะมีขึ้นในวันจันทร์ที่ 18 ธันวาคมนี้ เวลา 18 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยนะคะ โดยการแข่งขันในเลกแรกจะมีขึ้นในวันที่ 13 14 และ 20 21 กุมภาพันธ์ ส่วนเลก 2 ฟาดแข่งกันในวันที่ 5 6 และ 12 13 มีนาคม ปี 2567 ค่ะ ทั้งนี้คุณผู้ชมสามารถจะอัปเดตโปรแกรมการแข่งขัน ผลการแข่งขันตารางคะแนนรวมทั้งอันดับดาวซัลโวได้ครบทุกลีกเลยนะคะ ผ่านทาง Sportbar News Channel ค่ะ